เหรียญบล็อกนวะ เหรียญบล็อกนวะนี่สอดสลาไอหางตัวสอดสลานี่จะชนขอบนะครับ นี่ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ มาส่องดูนะครับ นี่ตัวสอดสลาตัวนี้นะครับ สังเกตหางนะครับหางจะมีแตกเป็น ชนขอบเลยนะครับ นี่นะครับชัดๆนะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับพื้นเหรียญจะ เรียบเรียบ เรียบแล้วก็ตึงนะครับ นี่ ตัวอักษรนะครับคมชัดนะครับ ใช้จีวรนะครับ คมชัดนะครับ ในส่วนของบล็อกนวะนะครับในส่วนของบริเวณนี้จะมีลักษณะคล้ายๆเป็น ผิวเป็นขึ้นเป็นเม็ดๆเป็นหนังช้างเลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของบล็อกนวะนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อสงฆ์นะครับ แกะได้เหมือนมากนะครับ นี่คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ด้านหลังยันห้านะครับ นี่สวยๆนะครับตัวอักษรคมชัดนะครับ หูปิ้นนะครับ นี่ ด้านข้างของบล็อกนวะนี่ดูตรงรอยพับตรงข้างคอเหรียญเนี่ยนะครับ ถ้ามีรอยแบบนี้ก็ส่วนมากจะแท้เลยนะครับ นี่รอยนี้นะครับ นี่แล้วก็ตรงขอบนี่นะครับ มีลักษณะคล้ายๆรอยตะไบนะครับ นี่คล้ายๆรอยแทงตะไบนะครับเฉียงๆเนี่ยนะครับ นี่ถ้ามีรอยแบบนี้ส่วนมากจะแท้เลยนะครับ นี่ ขอบข้างเป็นขอบข้างปั๊มนะครับปั๊มกินครึ่งและฉีกขาดนะครับ ลักษณะเป็นขอบ เป็นฟันนี่เป็นฟันหยาบนะครับ นี่ ในส่วนของบล็อกนวะนะครับเนื้อทองแดงบล็อกนวะนะครับ ก็ราคาเล่นหาก็จะสูงขึ้นมานิดหน่อยนะครับ เป็นพันหนึ่งพันปลายๆเกือบ 2,000 นะครับผมชั่วโมงนี้